สวัสดีครับ วันนี้วันที่เท่าไหร่ <coughs> วันที่ 19 ตอนแลงๆ ครับผม อยู่กับช่องอาจารย์จ่อย แชแนลครับผม วันนี้มาเบิ่งบรรยากาศสำนักงานเสียงวิหคครับ บ้านเสียงวิหค ตอนแลงๆ ครับผม เพิ่นเฮ็ดหยังกัน อันนี้ขนของลงมาหยังน้อนี่เนาะ เพิ่นสิเตรียมหยังเนาะ เพิ่นสิเฮ็ดหยังเนาะ
อะไรเนี่ย
อันนี้แม่ครัวครับ แม่ครัวเพิ่นเอาขยะมาถิ่ม
เอ้า สิได้เอามีดไปอยู่บ่นี่
เพิ่นสิขนของเอาเก็บเอาชุดขึ้นบ่จัก ผมก็บ่จักกัน น่าจะเป็นจั่งซั้น นี่แต่น่าจะเป็นรถชุดครับนี่ ขนชุด หางเครื่องชุดต่างๆ ชุดลำ ชุดโชว์ครับ โชว์ สิไปโชว์ไลฟ์สด สาวน้อยเพชรบ้านแพงปะทะเสียงวิหคครับผม นี่ เน็ตไอดอลเข้ามาอีกแล้ว นี่
สวัสดีครับผม
เน็ตไอดอลมาแล้ว
วันนี้ก็มาเคลียร์รถให้เพิ่นครับ มา
เคลียร์รถ
เก็บขยะ
โอ้ เคลียร์รถเก็บขยะ
ปกติรถคันนี้เป็นรถขนไฟครับ ก็เลยเคลียร์เหล็ก
โอ้
จ่อเหล็กไฟลงหมด ให้เพิ่นจัดของ
โอ้ ชุดหางเครื่องที่อยู่นี่ว่าติ
แม่นครับผม
ไปงานมื้ออื่นเนาะ วันที่ 20 พบเจอกันได้ที่สำนักงานสาวน้อยเพชรบ้านแพงครับผม
แต่ว่ารถคันนี้เป็นรถขนไฟ แต่ว่าสติกเกอร์ เบิ่งสติกเกอร์รถ
สติกเกอร์ โอ้ สติกเกอร์คือเป็นแบบนี้คือดีแท้
ดีดีครับ สติกเกอร์
นี่ แจ๋วแจ๋ว นี่ครับ เพิ่นกำลังเตรียมครับ มื้อนี้บรรยากาศยามมื้อแลง กำลังเตรียม อันนี้รถหมอลำ รถทีมงานเสียงวิหคครับนี่ เป็นรถแก่ชุดไฟชุดจอครับ แต่ว่ามื้อนี้แก่
มันแก่ชุดครับ
แก่ชุด นี่ครับ รถบัสสองคันครับ เป็นของเสียงวิหคครับผม นี่ เบื้องหลังของทีมงานวันนี้ ก่อนจะไปไล่บ้านแพงครับ โกสุม <coughs> เตรียมงานครับ แต่ว่าผมคือสิบ่ได้ไปนำดอกคือ <laughs> เอา ครับกล้องแล้ว โอ้ ตัวได้หลาย ปีนทองเลย โอ้ รถอิหยังมา อู้ รถสำนักงานมาล่ะ ตายตาย นี่ครับ รถทีมงานเพิ่นมาแล้ว ช่วงแลงๆ ครับ บ่ได้ลงคลิปหลายมื้อก็ได้ลงนะ หัวหน้าเพิ่นมาแล้ว เตรียมงานแล้ว เตรียมงานเตรียมชุด โอ้ สิไปยามใดล่ะอ้าย กะว่า ฮะ โอ้ จากนี่อาจารย์เตรียมมาแล้ว เพิ่นมาหยังนี่ มาขนซอยบ่ได้เลย
บ่ครับ ขนแล้วครับ
ขนแล้ว ขนแล้ว
ขนแล้วครับ
ขนแล้ว โอ้ ข้อยบ่ตื่นเลย ข้อยนอนดีคัก ขนเรียบร้อยแล้วครับ แหม บรรยากาศ อันนี้คือหยังนี่ บ้านพักเสียงอีสานบ่ โอ้ แม่น บ้านพักเสียงวิหค บ้านพักเสียงวิหคบ่ทันแล้วอยู่ครับนี่
รถคันนี้บ่แม่นผู้สนับสนุนหลายครับ
ฮะ
รถคันนี้ผู้สนับสนุนหลายครับ มันเป็นสติ๊กเกอร์
ห่วย คือจรจัดคักแท้
ผู้สนับสนุน
รถจรจัดตัวนี้
ผู้สนับสนุนมีหมดครับ
มีฮอดบริษัท TTE วอเทค โอ้ โฆษณาให้เพิ่นคักเว้ย
เฮ้ย บ่หรอกครับ มีสติ๊กเกอร์หมดตัวอย่างครับ
เพิ่นให้ค่าโฆษณาบ่ล่ะ
ยังครับ บ่ทันให้
<laughs> โฆษณา ค่าโฆษณานะครับเด้อ ครับผม โฆษณาบริษัทคิวมินซี บริษัททูบ่ <laughs> โอ้ หลายบริษัทครับ บ่ได้ถ่ายหลายมื้อแล้วครับ จักสิถ่ายหยังก็เลยมาถ่ายเบื้องหลังครับ มันจะบ่มีลิขสิทธิ์ นี่คนขับรถบัสเพิ่นกำลังเตรียมเฮือนครับ กำลังเตรียมเอารถบัสไปคันหนึ่งครับ หางเครื่อง รถหางเครื่อง รถแดนเซอร์ อ้าว ย่างมาเบิ่งครับ รถบัส ทีมงานเบื้องหลัง เบื้องหลังต่างๆ ครับ นี่รถ ผมอาจจะเฮ็ดคลิปเป็นคลิปเบื้องหลังนะครับเด้อ ต่อไปก็จะบ่ได้เฮ็ดเป็นเพลงเป็นหยังลงหลายปานใด เพราะว่ามันติดลิขสิทธิ์เพิ่น อาจสิมีเพลงที่บ่มีลิขสิทธิ์อาจสิเอาลงอยู่ครับ นะครับผม บางเพลงครับ นี่ครับ มื้อแลงสิเป็นลักษณะนี้ครับ มื้อหน้าสิพาเบิ่งทีมงานเบื้องหลังใหม่ครับ มื้อนี้ขอจบคลิปเพียงแค่นี้ครับ ฝากกดไลค์ กดซับสไครบ์ กดติดตามนะครับ ช่องอาจารย์จ่อย แชนแนลครับผม สวัสดีครับ